อันนี้ตัวโซบะนะคะ เป็นวาซาบิ นะคะ อันนี้คือวาซาบิทั้งหมดเลยนะ นี่นะฮะ นี่ต้นหอมกับสาหร่ายใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่ ผักอันนี้ลงไป มันก็คือวาซาบินั่นแหละ มันใช้เท้าดอง อันนี้เป็นวาซาบิแบบหมักเหล้าอ่ะ เอาละ แล้วก็ใส่แบบวาซาบิของจริงลงไป ใส่ไว้ให้หมดเลย ขอแตกกันได้ไหม เออ มันเผ็ดแต่มันเผ็ดไม่มากเว้ย texture มัน มันไม่เหมือนวาซาบิที่เรากินอ่ะ มันมีความนิ่ม มันมีความนัวกว่า ใช้ได้ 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 ตุ้งดุง นี่คือขนาดชามค่ะ ใหญ่กว่าหน้าอีก อิตาดากิมัส อืม อร่อยครับ อร่อย อืม อร่อย คิดถูกจริงๆที่ตัดสินใจมากินที่นี่ มันจะมีความสดชื่นของส้มยูสุ แล้วก็หัวไชเท้า ก็ไม่มีกลิ่นเลย เป็นโซบะที่มีความสดชื่น เฟรช แล้วมีความเผ็ดของวาซาบิ แล้วก็มีความนัว อืม น้ำตาไหล โดนวาซาบิที่มันหมักแล้วมันมีเหล้าอ่ะ หู มันไม่ได้แค่ขึ้นจมูก มันขึ้นตา น้ำตาไหลแบบห้ามไม่ได้ แล้วเขาก็ให้มาซะเยอะด้วยนะอีตัวเนี้ย โดนอีกแน่เลย ค่าราคารวมภาษีแล้วอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เยนจ้า แสบสันจริงๆ เป็นร้านที่ควรค่าแต่แก่การมากิน โอเคปะ?